แค่ขนมชิ้นเดียวนี่นะ แล้วสาวๆอะ เอาแบบนี้สิไม่อยากจะเชื่อ ส่วนฉันได้มัลติเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย วิเศษโชคดีจัง ฮะเคนนี่เล็กจังเลยนี่มันตลกมาก ใช่ฉันไม่โชคดีเลยวันนี้ขนมชิ้นเดียวเองห่วยจริงๆ อย่างน้อยก็ได้อะไรสักอย่าง งั้นก็มาลองกันดีกว่า โอ้ใช่ฉันชอบมัลติเซอร์ อะไรหมดแล้วเหรอ โอ้โหแนนซี่มันต้องเยอะเธอคงไม่เห็นแล้วก็ฉันหยิบไปอะ เอามือไปเลยนะฉันเห็นทุกอย่างฉันมีขนาดปกติมันเหมาะกับฉันคนเดียวเท่านั้น โอ้ใช่อร่อยจังเลย แล้วจะเป็นยังไงถ้าลองได้หลอดล่ะ ฉันว่ามันต้องอร่อยยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วย โอ้ใช่อร่อยจริงๆนี่มันสุดยอดไปเลยมีความสุขโคลอี้รออะไรอยู่ล่ะ ใช่แล้วโคลอี้ อ๋อก็ตามนั้น ฉันไม่เคยเห็นขนมเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตอ่ะ อ้ำ เจ๋ง เยี่ยมไปเลยมันเยอะแค่ไหนกันนะ โอ้ฉันรู้แล้ว ฉันมีชุดต่อเลโก้สุดเจ๋งอยู่ตอนนี้ฉันทำสไลเดอร์ แบบนี้ และตัวนี้ก็มาต่อตรงนี้พร้อมแล้ว คิดว่าไงเพื่อนๆ เจ๋งมาก ต่อไปฉันแสดงให้ดูมันทำงานยังไง ใส่ขนมเข้าไปแล้วก็ไปกันเลย ยูฮู โอ้โห อ้ำกินแล้วหนึ่งยังมีอีก500,000 อัน ใส่ลงไปให้หมดเลย เจ๋งมากดูนี่สิฉันจะไม่พลาดสักอันเดียวเลย เห็นมะ เอาไม่นะฉันจะลอง โอ้มีคนแพ้แล้ว แต่นี่เป็นเรื่องดีกับพวกเราไม่ต้องห่วงนะโคลอี้เราช่วยเองเอ้ยโอ้ฉันก็ล้มเหมือนกัน พวกเธอไม่ต้องห่วงนะฉันมาช่วยแล้ว อ๋อไม่ไหวอะ โดนัทชิ้นเล็กแค่นี้เหรอมันเล็กเกินไปอะ แล้วพวกเธอได้อะไรกันส่วนฉันได้ขนาดปานกลางมันดูน่ากินมาก อ๋อ ใช่แล้วล่ะตอนนี้ฉันโชคดีที่สุดแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว โอ้แนนซี่ของเธอมันจิ๋วมากเลย อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะนั่นมันหยาบคาย แน่นอนว่าโดนัทของฉันมันเล็กมาก แต่ว่ามันเหมือนแหวนเลยโอ้นึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว อยากรู้ไหมว่ามันพอดีกับนิ้วของฉันด้วยเห็นป้าเจ๋งมากเลย เออก็งั้นๆอ่ะ อะไรกันไม่เหรอช่างเถอะ แต่ว่ามันไม่หลุดออกมา งั้นก็ต้องกินแบบนี้แล้ว โอ้ใช่อร่อยจัง ไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นนะแต่ยังหวานอีกด้วย และกลิ่นก็หอมสุดๆเจ๋งโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลยฉันหิวมากจนอยากขยับให้หมดเดี๋ยวนี้เลยนั่นเนี่ย แล้วถ้ากินรอบๆเป็นวงกลมยิ่งอร่อยขึ้นเป็น2 เท่า สุดยอด เจ๋งมาก โคลอี้เธอมีหนวดด้วยตลกเป็นบ้าเลย ดูนั่นสิ เธอพูดเรื่องอะไรหนวดเหรอ อ๋อเจ๋งจังเลย ใช่แล้วนี่มันตลกมาก เสียงดังอะไรกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ใช่เธอหรือเปล่าและกำลังมองหาอาชญากรตัวร้ายที่ดูเหมือนเธอด้วยอ๋อ อะไรนะ โอ้แม่จ๋าไม่นะไม่ใช่แล้วนั่นไม่ใช่โคลอี้แน่นอนเราต้องรีบลบหนวดออกไป อ๋อขอบคุณนะ เป็นไงเห็นไหมคะว่าไม่ใช่ฉันน่ะ เออขอโทษนะจ๊ะมีการผิดพลาดนะ แต่ว่าขอกินโดนัทได้ไหม เฮ้ยดีนะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะเคนนี่ตอนนี้ตาเธอแล้ว จริงด้วยไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีงั้นกัดลงไปเลยแล้วกัน โอ้หวานมาอร่อยมากเลยเจ๋งอะ ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอ้ยอะไรอะ โอ้ว้าวของฉันเหรอขอบคุณนะ ไม่นะสาวๆทำอะไรกันเนี่ยหยุดเลยพอสักทีโดนัทอันนี้เป็นของฉันไม่ใช่เธอ โอ้ทำไมมันหนักขนาดนี้อะ โอ้แบบนี้ก็ไม่เลวนี่ กินได้สะดวกยิ่งขึ้นด้วย วิเศษไปเลย โอ๊ยฉันไม่อยากกินพริกเลยอะ โอ้โห ล้อกันเล่นกันใช่ไหมเนี่ยไม่มีทางที่ฉันจะกินมันได้แน่นอนอะฝันร้ายชัดๆเริ่มก่อนเลย ฉันเหรอไม่แนนซี่ ก็ได้ไม่มีอะไรเสียหายหรอก พริกเม็ดเล็กๆแค่ไม่กี่คำก็หมดแล้ว โอ๊ยทำไมมันเผ็ดจังเลย ฉันกำลังไหม้แล้วแม่จ๋าช่วยด้วย โอ้น้ำแข็งช่วยได้ เร็วเข้าเคนนี่ อะไรฉันแล้วเหรอหรือบางทีข้ามฉันไปดีกว่าไหมฉันทำไม่ได้เธอทำได้นะเพื่อน ก็ได้ ฉันพร้อมแล้วมานี่เลยพริกฉันไม่กลัวแกหรอก เป็นไงเป็นกัน ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไว้ ฉันกังวลทำไมเนี่ย โอ้ไม่นะมันกำลังมาแล้วขอน้ำหน่อย ขอบคุณน้ำเย็นๆดับร้อนได้ ขอบใจนะแนนซี่ ดีใจที่ได้ช่วย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคิดว่าเราต้องใช้สายยางอยู่ ทางนี้ เราพร้อมแล้วโคอี้กินได้เลย ก็ได้ฉันแข็งแกร่งฉันรับมือได้ สิ่งสำคัญคือต้องกินแล้วๆแบบนี้แหละดูสิฉันทำได้ไม่เลวเลย อีกนิดเดียวเท่านั้น ใกล้หมดแล้ว ฉันทำได้ มันมาแล้ว โอ้ช่วยด้วยขอน้ำ นี่มันเจ๋งจังเลยเดี๋ยวนั่นสิสนุกจัง พวกเธอช่วยฉันด้วยเดี๋ยวนี้ เจ๋งไปเลยเจ๋งไปเลย เฮ้ยนี่มันสนุกมากเลยเห็นไหม โอ้เราลืมเรื่องของอีไปเลย ไม่นะ เราลืมไปแล้ว ตอนนี้แหละเราจะช่วยเธอเองอย่าเพิ่งไปไหน ต้องดับไฟ พอแล้ว ไฟดับแล้ว โชคไม่ดีอีกแล้วน้อยจัง โอ้ว้าว ฉันชอบชีสบอลมากๆเลย โอ้โห สาวๆเห็นนี่ไหม ต้องอย่างนี้สิ เจ๋งไปเลยเคนนี่ ใช่แล้ว แต่ว่าแนนซี่แทบไม่ได้อะไรเลยอะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย แต่ฉันได้เริ่มเป็นคนแรกนะ เอ้ยทำไมล่ะ มันจะออกมายังไงเนี่ย เออช่างเถอะ กินมันพร้อมขวดแล้วกัน โอ้ ฉันไม่เป็นไรพูดจริงๆนะ งั้นก็ตาฉันแล้วในที่สุด มานี่เลยมาที่รัก อ๋อมันหายไปไหนหมดอ่ะ ฉันจะหามันให้เจอ
หืม
โอ้มีหนูด้วย ฉันกลัวหนูอะ เอามันออกไปที โคลอี อ๋อ โทษทีนะเคนนี่ จะลงเดี๋ยวนี้ล่ะ ขอบคุณนะ โอ้สาวๆพวกนี้ เอาล่ะได้เวลากินของอร่อยแล้ว เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย มันเปิดไม่ได้อะ โอ้จริงด้วย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ใช่แล้ว ฉันก็อัจฉริยะ มันได้ผลขอให้อร่อยนะ โอ้ใช่มาอร่อยสุดๆเลย โอ้เคนนี่เธอยังมีชีวิตอยู่ไหมอะ แต่ว่ามาอร่อยเกินบรรยาย เอ๊ะทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ ก็มีหนูอยู่บนตัวเธอ หนู จริงด้วย เอามันออกไปที ให้ตายเถอะเจลลี่ของพวกเธอขวดใหญ่มากแต่ของฉันเล็กจิ๋วไม่อยากจะเทียบเลย ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบ เธอแค่ต้องกินมันเท่านั้น ส่วนฉันมีเจลลี่รสฮับบ้าบับบ้าขวดใหญ่ พวกเธอยังไม่เห็นของฉันเลยไง ไม่ใช่แค่ใหญ่มหึมาเท่านั้นนะ แต่ยังเป็นสีรุ้งอีกด้วย ทีหน้าขวดจิ๋วของเธอดูตลกจังเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยที่สุดแน่นอน อืม จริงๆด้วย ฉันไม่เคยลองเจลลี่รสคิทแคทมาก่อนเลย นี่มันสุดยอดมาก แต่ว่านะเจอเจลลี่ที่ก้นขวดออกมาได้ยังไงกัน ดูเหมือนต้องใช้ลิ้นช่วยมั้ง เฮ้ยฉันคิดว่าฉันติดนะ เออ นี่เควนตินช่วยฉันหน่อยสิดึงขวดทีนะเอาลิ้นของฉันออกมาให้หน่อย แต่มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ ทีน่าฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือลิ้นหลุดแล้ว เยี่ยมมากหมายความว่าฉันได้เริ่มกินเจลลี่แล้ว มันมีเยอะมากและน่ากินสุดๆ ฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว นี่มันเจ๋งอะ มันมีรสฮับบ้าบับบ้าเราสามารถเป่าเป็นลูกโป่งได้ด้วย โอ้ว้าวเจ๋งอะ งั้นก็รับเนอะ แบบนี้สนุกจังเลย เควนตินนายใช้หัวรับได้ไหม ได้อยู่แล้ว โอ้ย ให้ตายตอนนี้ฉันเหนียวไปหมดเลยน่าขยะแขยง งั้นก็ถึงตาฉันลองเจลลี่รสสกิทเทิลของจริงแล้ว ก่อนอื่นต้องบีบออกมาให้ได้แต่มันไม่ง่ายเลย ไม่ได้มันไม่ได้ผล ทีน่าเควนตินมานี่หน่อยสิฉันต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอบีบขวดจากทั้งสองข้างนะและฉันจะกินเจลลี่เอง โอ้ได้เลย โอ้มันได้ผล น่ากินจังเลย ฉันเหนื่อยแล้วเป็นยังไงบ้างเสร็จหรือยัง อ่ะฮะฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน โอ้ ดูเหมือนว่าโซฟีกำลังกลายร่างเป็นสีรุ้ง โอ้ใช่แล้ว โอ้ใช่มีความสุขจังเลยทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าฉันป่วยเป็นอะไรสักอย่างอะ อย่างน้อยเธอก็ได้ลองเจลลี่แสนอร่อยนะ โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิไอศครีมถังใหญ่ แต่จริงๆมันคือ รสบรอกโคลี มันไม่อร่อยเลยสักนิด ฉันดีใจจังเลยที่ฉันได้ถังเล็กแบบนี้ เอ้ยแต่ยังน่าขยะแขยงอยู่ดี ก็ได้ฉันคิดว่าแค่ช้อนเดียวก็หมดแล้ว แค่ต้องตักไอศครีมออกมาให้ได้ โอ้ ไปผิดทางนิดหน่อย ต้องลงมา 2-3 เซน พอกันทีฉันทิ้งดีกว่า ได้ไงแล้วใครจะกินล่ะเธอต้องลองนะมันคือ challenge กดบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกลียดบรอกโคลี่อะ โอ๊ยมันทำให้ฉันรู้สึกป่วย ฉันอยากจะอ้วกแล้ว นี่มันแย่ที่สุดที่ฉันเคยลองมาก่อนเลย พวกเธอฉันไม่แนะนำให้ลองนะ โซฟีตอนนี้ตาเธอแล้ว จินตนาการได้เลยมันต้องน่าขยะแขยงแค่ไหน งั้นฉันจะลองชิมก่อนสักนิ้วหนึ่ง โอ้เหม็นเขียวเป็นบ้า มันยากมากๆที่จะกินไอศครีมรสผักแบบนี้ต้องคิดอะไรสักอย่างฉันนึกออกแล้ว ต้องลองได้ของอร่อยแบบนี้แหละ ด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต จากนั้นใส่วิปครีม ตามด้วย sprinkle สีรุ้ง ป๊อกกี้ และสตรอเบอรี่ ว้าว มันดูน่ากินจังเลย เหมือนคนละเรื่อง เอาล่ะ มาลองกัน มันรสชาติดีมาก แบบนี้ให้กินทั้งถังก็ยังได้ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว โอ้ ฉันมีความสุขเร็วเกินไปอะ ดูเหมือนว่าฉันจะกั้นไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกแย่มาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเอง ปิดปากไว้ก็พอ โอ้ยแย่จังที่ฉันมีชะตากรรมแบบเดียวกับเธอเราอยู่ข้างหน้า แต่ฉันเป็นลูกผู้ชาย ฉันแข็งแกร่ง ฉันต้องรับมือได้ ฉันไม่กลัวไอศครีมแบบนี้หรอก รู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างอะทำไมในนี้หนาวจัง ฉันรู้สึกหนาวมาก ฉันต้องการไดร์เป่าผมทำให้อุ่นนะ แบบนี้ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ แล้วทำไมเราไม่ใช้มันละลายไอศครีมล่ะ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแบบเย็นๆแล้ว และมันยิ่งกินได้ง่ายมากขึ้นด้วย เพราะเราจะดื่มมัน โอ้ กินเหม็นมากอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถจัดการกับของเหลวเหม็นเขียวนี่ให้ได้ แค่ต้องลอง น่าขยะแขยงก็ได้ ฉันต้องดื่มให้หมดในครั้งเดียว เควนติน โอ้ มันไม่สำเร็จ แต่กดไลค์ให้ความพยายามนะ สาวๆปิดจมูกไว้ เพราะกลิ่นมันแย่มาก และอีกครั้งฉันได้ของอร่อยที่เล็กที่สุด ส่วนฉันได้น้ำแก้วใหญ่กว่า แต่ของฉันใหญ่ที่สุดเลย เพื่อนๆฉันเราไม่ไหวแล้วอยากดื่มมัน เพราะงั้นรีบจัดการแล้วเข้าทีนะ ก็ได้ งั้นมาเริ่มกัน ฉันว่าฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว อร่อย โอ้แปลกจังเลย มีผลข้างเคียงด้วย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีนะ เควนติน ตอนนี้ก็นาย สบายมาก การดื่มด้วยหลอดมันใช้เวลานานเกินไป ฉันใช้วิธีแบบดั้งเดิมดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ดูนี่สิฉันกลายเป็นสีม่วงอะ เป็นน้ำที่เจ๋งจริงๆเหมือนยาวิเศษเลย โซฟีตอนนี้เหลือแค่เธอแล้ว ในที่สุดฉันหิวน้ำมากๆฉันสามารถดื่มให้หมดในอึกเดียว อร่อยจังเลย โอ้ มีบางอย่างผิดปกติกับฉันนะดูเหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น น่ากลัว โซฟีกลายเป็น เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกันรอด้วย ฉันคือโซฟีเองนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนแรกที่ได้กินป๊อปคอร์นของฉันมันเล็กที่สุดอะ ส่วนของฉันใหญ่มาก ส่วนฉันพอใจกับขนาดปกตินะ เอาล่ะฉันมีแหนบด้วยและเม็ดข้าวโพดแค่เม็ดเดียว และฉันก็รู้วิธีการเปลี่ยนมันให้เป็นป๊อปคอร์นแล้วล่ะฉันแค่ต้องการแว่นขยายเพื่อรวมแสงอาทิตย์ จากนั้นก็รอให้แสงแดดทำงานและเราจะได้ เม็ดข้าวโพดที่ร้อนขึ้นและมันก็จะกลายเป็นป๊อปคอร์นแสนอร่อย กลิ่นหอมน่ากินเวอร์อย่างนี้ต้องลอง อร่อยจัง และแน่นอนว่าอย่างเซ็งที่มีแค่อันเดียว โซฟีตอนนี้ตาเธอลองป๊อปคอร์นแล้ว ได้เลยป๊อปคอร์นแต่ต้องทำยังไงอะ โอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง เครื่องปิ้งขนมปังมันมีความร้อนสูงมาก ใส่เม็ดเข้าไป แล้วมันจะระเบิดเป็นป๊อปคอร์นในไม่ช้า เอาละเอาละ โอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่แค่ระเบิดออกมาเท่านั้นแต่ยังออกมาเป็นแผ่นด้วย สุดยอดไปเลยเควนตินขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะเอาล่ะมาลองกัน อือหือ นี่มันอร่อยมากๆทีน่าเธอต้องชอบแน่นอนงั้นฉันเริ่มเดี๋ยวนี้เลย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ ฉันมีธัญพืชเยอะมากเพราะงั้นฉันก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีเตาอบ ใส่เข้าไปแล้วก็รอให้มันสุก ตอนนี้ก็มาเล่นเกมรอสักหน่อย ใช่แล้วฉันต้องชนะเอานี่ไปเลย นี่มันกี่อะไรกันเนี่ยโอ้ป๊อปคอร์นของฉันเองมันพร้อมแล้ว เป่ายิงฉุบ เกิดอะไรขึ้นพายุป๊อปคอร์นถล่มงั้นเหรอ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงกันนะแต่มันมีพอสำหรับทุกคนนะเร็วเข้า ไง แบบทดสอบแรกก็คือเค้ก ย่ามองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อมันคือเค้กเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นย่าต้องการแป้ง แบบนี้แหละเยอะๆจากนั้นก็ตอกไข่ลงไป1 ฟองหรือ2 ฟองก็ยิ่งดีตามด้วยนม ส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ด้วยที่ตีแบบนี้ ย่าทำแป้งออกมาเยี่ยมมาก จากนั้นก็มารีด แบบนี้แหละสวยงาม จากนั้นย่าจะใช้มีดกลมๆสุดโปรดของย่ามาตัดแป้ง มันสามารถตัดแป้งเป็นเส้นๆแบบนี้ได้ และก็วางไว้ที่ก้นของแม่พิมพ์เพื่อสร้างตารางหมากรุกยังไงล่ะ ตอนนี้ก็เอาแป้งไปอบกันได้แล้ว ไม่ล่ะคุณย่ามันยากเกินไป ผมมีความคิดที่ดีกว่านั้น เราสามารถใช้หมากฝรั่งมาตกแต่งเค้กของผมได้ มันทั้งสวยและก็มีสีสันสดใสด้วย เอามาเชื่อมต่อกันแล้วก็พันให้รอบเค้ก มันจะออกมาสวยงามก็เก๋มาก อ๋อลืมแต่งหน้าเค้กไปเลย ผมจะวางหมากฝรั่งลงไปด้วย จากนั้นก็มาละลายมันด้วยที่เผา โอ้โหไฟแรงจริงๆเพราะงั้นต้องระวังด้วยนะ ต้องอย่างนี้สิหมากฝรั่งละลายได้น่ากินมาก เห็นไหมมันเจ๋งมากเลยไม่ต้องโรยน้ำตาลด้วย คุณย่าคิดว่าไงฮะ อ๋อหลานเก่งมากจ้าแต่ย่ามีงานต้องทำย่ามีเตาสุดทันสมัยที่หลานๆให้เป็นของขวัญมาด้วยเราต้องละลายช็อกโกแลตในนมแบบนี้ แล้วก็เอามาราดใส่เค้กได้ โอ้กลิ่นหอมจังเลย ดูเหมือนทุกอย่างจะพร้อมแล้ว คิดว่าไงล่ะเชฟคุณย่าก็ธรรมดาแต่เชฟต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนใครสิ่งที่สำคัญคือรูปร่างที่สมบูรณ์แบบฉันตัดตรงกลางออกแล้วก็ใส่น้ำพุช็อกโกแลตลงไปเด็กๆทุกคนชอบมันฉันรู้ แต่แน่นอนยังไม่หมดนะ เราจะขาดช็อกโกแลตไปได้ยังไงล่ะฉันจะตกแต่งเค้กด้วยคิทแคท และด้านบนฉันจะเพิ่ม M&M อีกด้วย โวล่าตรงหน้าของทุกคนคือน้ำพุหลากสีที่กำลังเปล่งประกายนี่แหละศิลปะที่แท้จริง หนูน้อยได้เวลากินแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ เค้กอยู่ตรงนี้แล้ว โอ้ว้าวมันคือน้ำพุสีรุ้ง หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย อยากรู้จังว่ารสชาติจะไม่ธรรมดาแค่ไหนนะ ไม่อยากจะเชื่อเจ๋งอ่ะ ตอนนี้ตัดออกมาสักชิ้นแล้วก็มาลองพบช็อกโกแลตกัน โอ้โหชิ้นใหญ่มาก เราต้องจุ่มในช็อกโกแลตด้วย มันยิ่งสวยขึ้นแล้วก็อร่อยมากขึ้นด้วย โอ้วิเศษมากอร่อยขั้นเทพเลยหนูมีความสุขจริงๆบราโวเชฟ โอ้ทำไมเป็นเค้กที่ต่ำจังเลยอะ พอเทียบก้อนอื่นนะแทบมองไม่เห็นนะ แต่ก็มาลองกัน ดูเรียบง่ายแต่รสชาติก็โอเคนะ ส่วนอันนี้สิสวยจังหนูชอบสีชมพูอะ แล้วก็มันดูเหมือนมันฝรั่งด้วย ใช่หนูคิดถูก สนุกจังเลยเจ๋งอะพี่ชาย ตอนนี้มาลองเค้กกันดีกว่าจะมีรสชาติยังไงนะ โอ้ว้าวดูสิน่ากินแค่ไหน และรสชาติก็ยอดเยี่ยมไปเลย หนูพอใจมากๆ ตอนนี้มาเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ที่ทุกคนต้องอึ้งกัน เอ้ย เมื่อกี้มันแรงมาก เฮ้ย แล้วผู้ชนะก็คือ เชฟ มันเจ๋งที่สุดเลย ใช่แล้วเชฟทำได้ และครั้งนี้หนูต้องการพิซซ่า ก็ได้พิซซ่ามันง่ายมาก ผมกินมันวันละ4 ถาดนะ และผมก็มีสิ่งนี้ติดตัวเสมอด้วย โอ้ลืมไปเลยว่ามันแข็งนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปอบในไมโครเวฟก็ได้ เปิดไฟแรงสุดเลย ในขณะที่เราก็มาเล่นเกมกัน ฮะ ใช่แล้วไปกันเลย ฝันร้ายชัดๆนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย มันไม่ใช่การทำพิซซ่าจริงๆสักหน่อย ก่อนอื่นเราต้องการแป้ง จากนั้นก็ใส่ไข่2 ฟอง เรียบร้อยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จนแป้งไม่เป็นก้อน ให้แป้งเข้ากันแบบนี้ คุณย่าขอยืมไม้นวดแป้งหน่อยนะครับ ขอบคุณ ก่อนอื่นก็มารีดแบบนี้ให้แป้งเรียบๆ และจากนั้นก็เอาเครื่องปั่นมา ใส่มะเขือเทศสดๆลงไป และก็ใส่ผักใบเขียว จากนั้นก็เปิดเครื่องและคนให้เข้ากัน และเราก็ได้ซอสพิซซ่าชั้นยอดออกมา ใช้ช้อนเล็กๆเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นก็ขูดชีสลงไป ชีสชิ้นนี้ถูกส่งมาจากฝรั่งเศสเมื่อเช้านี้เองเนอะ และส่วนสุดท้ายก็คือเปปเปอโรนี่ที่ชุ่มชื้น แค่เห็นมันก็น้ำลายไหลแล้ว ทำแค่นั้นเองเหรอ ก็ไม่เท่าไรเชฟ แบบนั้นย่าก็ทำได้ แป้งพร้อมแล้วจากนั้นก็เทมะเขือเทศบดลงไปบนแป้ง และใช้ช้อนเกลี่ยให้ทั่ว และจากนั้นก็ขูดชีสลงไปได้ แน่นอนไม่ได้มาจากฝรั่งเศสนะ โอ้ย่าพูดถึงไหนแล้ว อยากนอนจังย่าโอ้ ขอบคุณจ้าหลานชายที่เตือนย่านะ มีชีสพอแล้วได้เวลาของไส้กรอก และแน่นอนส่วนผสมลับของย่าก็คือความรัก ขวัญเหรอ เอาไม่พิซซ่าของฉัน มันกำลังไหม้แล้วไม่จริง ทำพังหมดเลย ต้องดับไฟเดี๋ยวนี้ เออไม่เป็นไรแล้ว ไฟไหม้นั่นฝันร้ายชัดๆ แต่พิซซ่าของฉันต้องการไฟเหมือนกัน มันคือซอสสุดพิเศษนะ ไฟนิดหน่อย ไม่ไม่อย่าทำ มันไม่ใช่ไฟ โอ้ไม่นะนายทำลายพิซซ่าของฉันทุกอย่างดีไหมจ๊ะเชฟทุกคนหน้าซีดมาก โอ้ย่าพลาดอะไรไปเหรอ น้องสาวเราพร้อมแล้ว โอ้เย่ ว้าว สวยจังเลย โอ้พิซซ่าสองถาดนี้ดูไม่ดีเท่าไหร่อะ ไม่หนูจะไม่กินมัน แต่พิซซ่าของคุณย่าดูน่ากินมาก มันดูเหมือนกับที่หนูวาดไว้เลย กลิ่นก็หอมมากด้วย เจ๋งอ่ะ คุณย่าเป็นผู้ชนะแน่นอน โอ้ขอบใจจ้าหลานรัก ย่าเอาชนะทุกคนได้แล้ว ครั้งนี้ช่วยทำวุ้นให้หน่อยนะคะ อะไรนะ ผมทำเจลลี่ไม่เป็นนะ โอ้ ผมมีแฟนต้าอยู่ แล้วก็มีเจลาตินด้วย คิดว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวนะ ใช่แล้วผมเจ๋ง ตอนนี้พี่ชายทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ผสมทุกอย่างในชาม แล้วก็เพิ่มสีนิดหน่อย น้ำอัดลมไม่ดีต่อสุขภาพนะ จะดีกว่าถ้าใช้สตรอเบอรี่แบบสุกนะ เพื่อมาทำวุ้น ต้องใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่น และจากนั้นก็เติมเจลาติน และน้ำ และจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันได้ วิเศษ อย่าคิดว่าพอแล้ว จากนั้นก็เทส่วนผสมในแม่พิมพ์ เพื่อให้ได้วุ้นแบบในภาพ โอ้คุณย่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลย เราต้องทำอะไรที่ไม่ธรรมดา เอาแก้วมา2 ใบ แล้วก็เทเจลาตินเท่าๆกัน และจากนั้นก็เติมน้ำผลไม้แสนอร่อยที่เจลาตินได้ จากนั้นก็เอาไปแช่ในตู้เย็นขนาดเล็กของฉัน และวางแก้วในองศาที่ถูกต้องนะ เพื่อให้ได้รูปทรงที่ต้องการ เวลาผ่านไปเร็วมาก ตอนนี้ก็เทน้ำส้มลงไป แล้วก็เอาไปแช่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนฉันจะเทใส่แม่พิมพ์แบบนี้ มันไม่ธรรมดาเลย ต้องอย่างนี้สิ เอาล่ะเพื่อให้มันแข็งอย่างรวดเร็วฉันจะใช้สเปรย์แช่แข็ง ผมไม่ชอบรอนะ โอ้โห เจ๋งจังเลยฮะคุณย่า ขอบใจจ้าหลานชาย ดูนี่ครับคุณผู้หญิง ผลไม้ด้านบนนิดหน่อย กินให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้ว้าวเราไม่ไหวแล้ว ว้าว โอ้หนูเจอเบอร์รี่ด้วย เจ๋ง หนูว่าจะเริ่มจากแก้วนี้แล้วกัน กลิ่นหอมจังเลย ใช่แล้วเชฟ มันก็ไม่เลวนะ ส่วนอันนี้สวยมากๆ เหมือนวุ้นที่เราต้องการ หั่นออกมาสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็มาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง หนูคิดว่าน่าจะอร่อยกว่านี้นะ แต่ไม่เป็นไร โอ้นี่มันน่ารักมาก พี่ชายเป็นคนทำจริงๆเหรอเนี่ย ตลกจัง ต้องลองสิ่งนี้ด่วนๆสับออกมาสักชิ้นหนึ่ง เห็นมะ ตลกจังเลย อะไรกันเนี่ย รสชาติของแฟนต้านี่ หนูชอบ พี่ชายชนะแล้วยินดีด้วย ฉันเหรอ สุดยอด โย่ฉันจะแรปให้ฟัง